ใช่แต่ว่าวันนี้มาไม่ได้ที่เด็ก
ต่างโอเค
มา ขอชีทให้น้องกัปตันน้องเขาเป็นองซอมเด็กอะแบบชอบพี่เขามาก
เป็นอะไรนะ
เป็นองซอมเล่นละครเวทีค่ะแต่ว่าเป็นน้องตัวเล็กๆ7 ขวบ
น้องกัปตัน
ชื่อน้องกัปตันชอบพี่เขามาก
สวัสดีครับน้องกัปตันครับ เห็นบอกว่า ชื่นชอบพี่นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ น้องกัปตันแล้วกันนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้เลยครับเดี๋ยวจะต้องไปนั่งคุยเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับ แฟนมีตนั่นแหละเพราะว่ามันยังไม่เรียบร้อยเวลาเตรียมมาสั้นมาก
อยากไปอ่ะพี่ทอมอยากได้ไปใช่ไหม
ได้
อยาก
ใช้ดวงแค่ไหน ฝากอะไรถึงอันหน่อย
อะไรนะ
ฝากอะไรถึงอันหน่อย
สมน้ำ
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
โอ้โห
inner มา inner มาเต็ม
แต่พูดอะไรกับอันหน่อยสิพูดแล้วไง
สมน้ำหน้า อันน่ะ ร้ายนะ
ใช่มันร้ายไล่มันออก
ร้ายมาก
ไล่มันออกจากกูไปน้องพี่
จากร้านอัปเปอร์คัต มาเป็นซองสีเหลืองสีสันสดใสกกนเหรอ <laughs> มีคนส่งกางเกงในให้ฮะ <laughs> นี่ เอาเป็นว่าขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ กางเกงใน แบบว่า นี่แหละฮะขอบคุณครับแต่ผมคงไม่ใส่ให้ดูนะครับขอโทษทีนะครับ ขอบคุณมากครับ เขินเลยอ่ะ <laughs> หมอนรองคอ นี่นะฮะคอผมมีเท่านี้นะฮะจะบอกว่าแทบจะไม่มีคอแล้วนะฮะใส่ ไม่หมดแล้วนะฮะนี่นะฮะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับที่รองคอนะฮะผมว่ารู้สึกเหมือนจะมีเยอะกว่านี้อีกเลยอะ ใช่ไหม นั่นแหละฮะแต่แค่นี้ก็เยอะแล้วนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่กลัวผมจะนอนไม่สบายระหว่างทางนะฮะแต่ต้องบอกว่าผมมีความสามารถกับการนอนมากครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ผมว่าเราเอาทางพี่กับทางผมมาต่อกันดีกว่า
พร้อมแล้วครับจัดมาเลยครับน้องเจมส์
ไปครับ
จัดมาครับ Temple Style ครับ Temple Style
ไปท่าพี่เลยครับท่าพี่เลย เฟี้ยวมากครับผม ไง ฝรั่งยังต้องงงเต้นอะไรวะ ย่อบ้างย่อบ้าง ไอ้พวกนี้ครับพี่มันอยู่ที่ความต่ำว่าพี่ต่ำได้แค่ไหน ไปดิไปดิไปดิ พี่
แบบบางทีคุยกับแม่นะบางทีลืมตาขึ้นมาคุยบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยทีแม่ก็เลยหลับอยู่ไม่รู้เรื่องเลยครับ แม่ก็เลยถามแกล้งถามว่า หวยออกอะไร
แล้วเรา
ลอตเตอรี่ออกอะไร
แล้วตอบว่า
จะบ้าเหรอจะไปรู้ได้ยังไง หลับอยู่แล้วลุกขึ้นมาจะเดินไปอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็ต้องเรียกกลับมา
บางทีเดินเลยเหรอ
เดินเลย
เดินไปไปหน้าหมู่บ้านเจอยาม และตะซอย ยามบอกทานแล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สอนพี่นิดเดี๋ยวพี่เอาไปใช้นะอะไรนะ มันคืออะไรฮะ ไม่เห็นนะไม่เห็น
เอาเท่าที่ทำได้
เอาเท่าที่ทำได้
ผมว่าเราเอาทางพี่และทางผมมาต่อกันดีกว่า
พร้อมแล้วครับจัดมาเลยครับน้องเจมส์
ไปครับ
จัดมาครับ Temple Style ครับ Temple Style
ไปท่าพี่เลยครับท่าพี่เลย เฟี้ยวมากครับผม ไง ฝรั่งยังต้องงงเต้นอะไรวะ ย่อบ้างย่อบ้าง ไอ้พวกนี้ครับพี่มันอยู่ที่ความต่ำว่าพี่ต่ำได้แค่ไหน ไปดิไปดิไปดิ พี่
คอนเสิร์ตนี้จะมีแต่เก้งกวางมาดู
อ่า